บางคนซื้อคอมไปยังไม่รู้ว่าพอร์ตอะไรคืออะไรใช้งานยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวแนะนำนะครับ เอาเป็นพอร์ตที่อยู่ของเมนบอร์ดก่อนนะครับ พอร์ตแรกนะครับเป็นพอร์ต Display Port นะครับสำหรับจอที่มีความละเอียดสูงนะครับ พอร์ตรองมาคือพอร์ต HDMI นะครับพอร์ตที่มีความละเอียดรองมาจาก Display Port นะครับแล้วก็สุดท้ายของพอร์ตเสียบจอนะตัวนี้เป็น D-Sub นะครับสรุปเมนบอร์ดนี้จะมีพอร์ตเสียบจอทั้งหมด 3 ช่องนะครับผมด้านล่างนะครับเป็น USB 3.0 นะครับ 2 ช่องนะครับผมแล้วก็ พอร์ตเสียบเมาส์คีย์บอร์ดรุ่นเก่านะครับ1พอร์ตนะครับผมแล้วก็มีช่องเล็ก 2 ช่องนี้นะครับช่องแรกนะครับเป็น USB Type C นะครับผมช่องที่2นะครับข้างๆกันเป็น USB Type A นะครับส่วน 2 ช่องด้านล่างเป็น USB 2.0 นะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นช่อง LAN นะครับสำหรับเสียบสาย LAN นะครับแล้วก็ช่องด้านล่างนะครับ3ช่องนี้เป็น Audio Port นะครับผมช่องที่1นะครับจะเป็นตัวไมค์นะครับช่องที่ 2 คือจะเป็น speaker ลำโพงนะครับผมส่วนช่องสุดท้ายจะเป็น Line In ถัดลงมาด้านล่างนะครับเป็นช่องเสียบของการ์ดจอนะครับผมช่องเสียบของการ์ดจอจะมีช่องที่ 1 เป็น HDMI นะครับผมช่องที่ 2 เป็น Display Port 3 เป็น Display Port 4 เป็น Display Port สรุปการ์ดจอนี้เสียบได้ 4 ช่องนะครับหรือ 4 จอนะครับผมแล้วก็ด้านล่างลงมาเป็น AC Input นะครับผมเป็นช่องเสียบสำหรับสาย power ของคอมพิวเตอร์นะครับ